พร้อมยัง
Let's go.
พี่บ๊อบบี้หัวหน้าครอบครัวคนเก่งของเราพร้อมแล้วเอานะพี่นะลุยเลยพี่
เรื่องล้มเป็นเรื่องปกติทุกคนต้องล้มอ่ะใช่ไหมจะให้ผม
ล้มแล้วต้องลุก
ใช่จะให้ผมถนัดครั้งแรกมันเป็นไปไม่ได้
กันไว้ก่อนเดี๋ยวเสียฟอร์ม
ฮะ กันไว้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้มันแรงมากเลยบ๊อบบี้ เป็นไงบ๊อบเป็นไง คิดว่าน่าจะโอเคไหม
ต้องคุ้นกับจังหวะ
นิดนึงก่อนกำลังหาจังหวะอยู่ใช่
เล่นแค่นี้นะพี่บ๊อบบี้ของเราไม่มีทางถอยอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับคุณพี่ผมเชียร์เต็มที่ <laughs> โธ่ไอเรื่องเซิร์ฟเนี่ยคุณพี่เขาถนัดฮะก็พี่บ๊อบบี้เนี่ยเขาเคยสกีกลางคลองมาแล้วจำได้หรือเปล่า
แฟนหนูแฟนหนู แฟนเจ๊แฟนเจ๊ผัวเจ๊ผัวเจ๊ผัวเจ๊สุดยอดไม่อายอายขายขี้หน้าเลิศค่ะเลิศค่ะ ตอนเลี้ยวตอนเลี้ยว เดี๋ยวต้าปล่อยมือเดี๋ยวปล่อยมือ
ความรู้สึกโอ้สุดยอด แบบ อะไรแบบบ้านๆง่ายๆเขายังสนุกได้ ผมสนุกมันเลย เมื่อกี้นี้ดูมาเป็นไง เป็นท่าแบบนี้โอ้เอามันเอามันเอามัน ยี่ท่าแบบนี้มัน หกล้ม
เห็นไหมล่ะครับว่าพี่บ๊อบบี้สามีพี่หนูแหม่มเนี่ยเขาแหลมทุกเรื่องเลยคุณผู้ชมครับเก่งจริงๆให้ทำอะไรก็ทำนี่ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำก็ทำมาหมดแล้วนะครับจะเป็นคลื่นแบบไหนเนี่ยคุณพี่เขารับได้หมด
อ้วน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 สู้อ้วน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 สู้
คุณผู้ชมสนใจอยากจะมันแบบพี่บ๊อบบี้แล้วใช่ไหมล่ะครับแหมก็รู้นะก็ไปกันได้เลยนะฮะที่ Flow House อยู่สุขุมวิทซอย 26 นี่เองครับใครที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับจะเห็นว่าคุณพี่บ๊อบบี้ของเราเนี่ยแหม ขึ้นเหนือล่องใต้บุกป่าฝ่าดงสมบุกสมบันมากเหลือเกินกับกิจกรรมต่างๆแต่ว่าก็ไม่ใช่พี่หนูแหม่มของเราจะย่อท้อและจะทำไม่ได้จะไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้นะครับพี่หนูแหม่มเนี่ยก็ผ่านเรื่องเสียวๆเนี่ยมาไม่น้อย
ขับยังไงคะ
อ๋อเวลา นั่งรถก็ใช้ขา
ครับ
ดัน
สองข้างสองข้างเลี้ยวซ้ายขวาครับ
โอเคครับ
โอเค
แล้วก็ตัวกลางคือเบรก
โอเคดึง
ดึงข้างหาตัว
เบรกเบรก
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
คนข้างหลังก็ต้องจับสองข้างนะครับ สองข้างนะครับ
โอ้เบรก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 
จับเบรกด้วยครับ
เบรกอยู่ เบรก มันจะเขาตะโกนใส่หัว
ครับก็มีป้ายบอกนะ
มันจะมีคนตะโกนใส่ตลอดเลย แม่เราน่าจะเร็วมากเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้ำหนักเยอะ
สุดยอด สุดยอด เอามาใคร
มิกกี้จะหันหลังให้ดู ทำไมหมุนขนาดนั้นทำไมหมุนอะ ในสุดท้ายก็เป็นผมคนเดียวทำอีกแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้ทำอะไรที่ไม่บังคับตัวเอง
ได้แล้ว พูดเยอะจัง
ฮะ เขาไม่ได้เล่นอะไรที่บังคับไม่ได้ แมมก็ไม่ฟิตอะไร
บ่นอะไรของมันวะ บ่นจังเลย คือไปอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้มาดิ
โอเคพร้อม
What?
ไป
Woo! Ready?
ค่ะ เข้าลิ้นเข้าลิ้น
โอ้ โอ้
โอ้
อ้าวอ้าว
มา มา เดี๋ยวผมรับเองอันนี้
นี่
บึ้มเข้าเน็ตเลย
ไป
เอาเลยรับเอง โอ้แมนดูดิเมื่อก่อนทำแบบนี้ไม่ได้เลยว้าว เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น
ช่วยด้วย
เอามาเอาขามา เอาขามา ทำไมยืนบนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ
โอเค
โอเค
โอ้ คู่เลิฟตะลอนทัวร์ วู้